นะครับท่านผู้ชม เจอแล้วครับ เลขดังนะครับ งบน้อยนะครับ งบน้อยก็ว่าไปตามงบนะครับ นี่สองแปดนะครับ ผมงวดนี้ผมลุ้นเหตุงานกับเมื่อยเนาะเอาหกล้านก็พอไหมค่ะ เอาหกล้านก็พอหกล้านก็พอนะครับแม่ค้าท่าได้บ่นี่บ่เห็นดอกหนางวดนี้เขาดังตัวใดตัวใดครับ ตัวใดตัวใดมักมักตัวใดงวดนี้จังน้อยจังน้อยหนึงเขามาแห้งเขามาแห้งตัวใด
ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลย
รู้แต่ปฏิทินหลวงปู่สวงอ่ะ
ปฏิทินหลวงปู่สวง ตัวไหนปฏิทินหลวงปู่สวงตัวไหน
จำไม่ได้ลืมแล้ว
เนี่ย
สี่เก้าบ่แคปไว้อยู่
แคปไว้อยู่นี่ไม่ข่าวบอกแคปไว้อยู่อ๋อผมนี่ครับนี่เลขเนี่ยชนดับชนดับอันตรายด้วยนี่ เลขสองแปดดังแน่นอน อันแน่นอนใครใครยังไม่ซื้อรีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับสองแปดเนี่ย ส่วนตัวผมงวดนี้ดังแน่นอนนะครับ เลขมงคลนะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมผมซื้อเลยเด้อท่านผู้ชมหกล้านนะครับหกล้านรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออกแปดหนึ่งสี่หกสองแปดรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนี่แหละรางวัลที่หนึ่งแม่ค้าเจ้าอยู่บ้านไหน
แถวนี้ล่ะ
แถวนี้แหละเจ้าว่าเอาเงินบ่
เออลืม
เออ เออแม่ค้าเจ้าว่าเอาเงินบ่โอ้ยแม่ค้าบอกว่ากูขายให้คนบ้าให้คนดีเนาะโอ้ยผมดีใจไหมผมถือหกล้านไหมผมผมถือหกล้านแน่ๆเอาจ่ายเงินแม่ค้าก่อนเนาะครับเนาะเอาหก
สงสัยว่ากูสิบ่ได้เงินกับคนบ้า
เอ้ยได้เลขมาแล้วแม่ค้าไปสิไปอ่านหลานเนาะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อันแน่นอนนะครับ ผมบอกไว้เลยอันแน่นอนสองแปด
บอกค่อยหน้าเด้อ